เอาละค่ะสวัสดีทุกคนนะคะความฝันของพี่คืออยากจะเปิดร้านเกมนะคะตอนเด็กๆนี่คือแบบติดเกมแล้วก็ชอบเล่นเกมมากเลยวันนี้เราก็จะมาเปิดร้านเกมกันนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋าอย่าลืมกดไลค์คลิปพี่ๆกันด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจอะนะคะอันนี้อะไรอะคุณผู้ชมเข้าไปสิอ๋อมันคือการตกแต่งร้านหรออ๋ออันนี้ราคาแสนหนึ่งยังไม่มีตังค์เลยยังไม่ได้ทำอะไรเลยจะมีตังค์ได้ยังไงล่ะอันนี้คือร้านของพี่ใช่ปะเออใช่นี่คือร้านของฉันเองนะคะอันนี้คือร้านเราใช่ปะซื้อซื้อตู้เกมก่อนคุณผู้ชมจ๋ากูตู้อันนี้ยี่สิบบาทนะคะราคาถูกมากเลยเล่นเกมจะแหลกไหมถามจริงลูกค้าจะด่าหรือเปล่าซื้อตู้เกมมาแล้วนะคะมีคนรอเล่นเกมไม่ใช่ไม่ใช่บ้านเราอันนี้คือร้านเรานะคะเดี๋ยวก่อนนะอ๋อถ้าไปเหยียบไปปุ่มสีฟ้าอันนี้มันจะวาร์ปไปร้านเกมนะคะไม่ใช่เราต้องเข้าไปในร้านเราเลยอันนี้ไงเราต้องมาเหยียบตรงนี้ใช่ไหมคะอ่ะแล้วไหนตู้เกมฉันล่ะตู้เกมหายไปไหนแล้วคุณผู้ชมอ๋อนี่คุณผู้ชมเราต้องกดตรงนี้นะคะเออพี่ก็โง่ต้องนานนะคะเอามาเอาวางไหนดีล่ะอู้ตู้ใหญ่เหมือนกันนะคุณผู้ชมเอาตรงไหนดีเอาตรงนี้ไหมอ่ะตั้งตรงนี้ละกันนะคะหันหน้าเข้าทางนี้เนาะสวยพี่นะฮะวางไปเลยค่ะตู้เกมอันแรกมาพร้อมให้บริการค่ะอ่าคุณลูกค้าเรามาแล้วนะคะเชิญเลยเลยค่ะเฮ้ยเป็นตู้เกมที่สนุกมากเลยนะคะเป็นยังไงสนุกปะสนุกมากเลยครับแต่เกมแหลกมากนะครับตู้เกมนี่มันกากจริงๆไอ้น้องเล่นไปก่อนมึงอย่าเพิ่งบ่นนะคะเออเดี๋ยวพี่ก็มีตังค์ไปซื้อใหม่นะอ่าลูกค้าเราก็เล่นยาวเลยนะคะโอ้โหน่าจะสนุกน่าดูตรงนี้นะคะเดี๋ยวเรารออีกสี่นาทีเราก็จะได้สองร้อยบาทนะคะเดี๋ยวต้องรอเวลาอ่ามาดูซิว่าตู้เกมอ่าต่อไปตู้เกมต่อไปก็คือร้อยบาทนะคะอ๋อเราซื้อได้อีกนี่คุณผู้ชมอ่าจัดไปชุดใหม่แฟนชุดใหญ่ลิ้นพันกันอีกอะอ่าว่าไงคะคุณลูกค้าพอใจหรือเปล่าลูกค้าหายไปแบบอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะตู้พังหรอโอ้โหไอ้น้องเอ็งเล่นจนตู้พังเลยหรอเฮ้ยมือเอ็งจะตักเกินไปแล้วนั่งข้างๆกันเลยนะคะคุณผู้ชมจ๋านี่สวยค่ะไอ้น้องเล่นดีๆนะไอ้เด็กเมื่อกี้แม่งเล่นตู้ฉันพังหมดเลยบอกเลยว่าเสียค่าปรับนะคะดูดิมันเล่นมันเล่นตู้เก่าด้วยนะคะอ่ะมันสลับมาเล่นตู้ใหม่ละนะคะด่านี่เดียวเล่นตู้ใหม่เลยคุณผู้ชมอ่ะตอนนี้นะคะเราได้มีเงินอยู่สองร้อยบาทแล้วนะคะซึ่งเราจะไปซื้อเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะโหเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวมนุษย์ต่างดาวจะบุกโลกปะเนี่ยทำไมมันเป็นสีเขียวแบบนี้ล่ะคุณผู้ชมเอาไปซื้อตู้เกมกันหน่อยนะคะช่างท้องฟ้ามันเนาะเอาเสื้อไหนดีอันนี้ละกันคุณผู้ชมตู้ละหนึ่งร้อยนะคะอ่ะจัดไปนะคะเพราะว่าเรามีเงินสองร้อยซื้อสองตู้นะคะหวานหมูเฮ้ยอ่ะตู้สีฟ้าจะอยู่ตรงนี้นะคะสำหรับคนมีงบเนาะเออเอาไม่ใช่นี่อันนี้มันตู้อะไรนะเขียนลูกบอลหรอเป็นตู้เขียนลูกบอลคุณผู้ชมอะไรกันได้เลยนะคะอ่ะเห็นว่าทุกคนเปลี่ยนมาเล่นอันนี้หมดเลยนะคะอยากเล่นใช่ไหมล่ะเห็นลูกบอลมีสีสีสันๆก็อยากจะกดอยากจะเล่นนะคะเล่นกันได้เลยนะคะตามอัธยาศัยเนาะโอ้โหได้เจ็ดบาทนะคะเออเมื่อไหร่กูจะรวยละเนี่ยได้ทีละเจ็ดบาทสามบาทเมื่อไหร่จะรวยอะคะ นี่มีตังค์ซื้อเพราะว่าเนี่ยน่ะได้จากกิจกรรมนะเนี่ยเอ้ยแต่ไม่ได้จากกิจกรรมมันจะเอาตังค์ที่ไหนซื้อเฮ้ยไอ้คนเดิมนี่ว่าไอ้น้องมึงเล่นดีๆนะเมื่อกี้รอบพังไปแล้วรอบหนึ่งโอ้โหเสียค่าซ่อมอีก โหเล่นให้มันเบาๆมือหน่อยดูน้องไม่เกรงใจพี่เลยนะกว่าพี่จะเก็บตังค์ซื้อตู้ได้แต่ละอันนะคะ การเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับคุณผู้ชมอยากจะร้องไห้เลยอ่ะ อันนี้อะไรโต๊ะสนุกเหรออันนี้น่าจะเป็นโต๊ะสนุกหรือเปล่าคุณผู้ชมห้าร้อยกว่าบาทนะคะอันนี้ก็จะเป็นเกมที่ค่อนข้างน่าเล่นเลยล่ะสองร้อยเจ็ดสิบห้านะคะแต่ว่ายังไม่มีตังค์ไงคุณผู้ชม อ่ะแล้วเป็นเกมหมุนด้วยคุณผู้ชมโอ้ยเหมาะว่า สองพันเก้าร้อย นะคะคุณผู้ชม นี่ไอ้นี่มาเล่นลูกบอลละตู้ลูกบอลละน้องกดดีๆนะคะเดี๋ยวพังเดี๋ยวพี่ให้น้องจะจ่ายค่าซ่อมนะคะพี่ไปเก็บเงินที่แม่น้องนะพี่บอกก่อนนะท้องฟ้านี่เบนเทนเขาจะออกมาหรือเปล่าคะเบนเทนจะออกมาปราบเอเลี่ยนป่ะเบนเทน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 เพลงอะไรปะร้องเพลงอะไรก่อน อ่ะขอบคุณมากนะคะคุณตัวเขียวโอกาสหน้าเชิญใหม่เนาะหวังว่าจะสนุกแล้วกันนะคะ นี่ถ้าเป็นสมัยพี่เด็กๆพี่เล่นเกมเข้าร้านเกมนี่แม่ตามนะคะบอกก่อนเออต้องคอยดูให้ดีเล่นเกมไประแวงแม่ไปนะคะแม่ก็ไม่รู้เป็นโรคอะไรขยันไปตามจริงเลยอ่ะก็คนมันอยากจะเล่นเกมอ่ะเนาะ โอ้ดูดิมีร้านเกมร้างไว้เต็มไปหมดเลยนะคะไม่มีใครมาเล่นเลยอ่ะน่าสงสารจังอ่ะตอนนี้นะคะพี่มีเงินอยู่สามร้อยกว่าบาทแล้วคุณผู้ชมจะมาซื้อตู้เกมอันนี้นะคะสองร้อยเจ็ดสิบห้าก็จัดไปเลยสิครับผมนี่เลิศนะคะอ่ะต่อไปซื้อตู้อันนี้ไหมตู้ละหนึ่งร้อยอีกตู้หนึ่งละกันนะคะจัดแบบจุกๆสวยๆนะคะป่ะ มาแล้วค่ะคุณลูกค้าค่ะมีตู้มาใหม่เนาะใครอยากเล่นก็มาค่ะอันนี้ตู้สีแดงนะคะปึ๊บติดตั้งอุ้ยดูดีดูมีสไตล์นะคะเกมต่อสู้ต่ออะไรเนาะเออเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะอันนี้เกิดอะไรขึ้นอ๋อต้องทำความสะอาดนะคะใครซื้อข้าวเหนียวไก่ย่างมากินแล้วป้ายตู้วะเนี่ยมันแผลบเลยคุณผู้ชม เฮ้ยมันน่าเหนื่อยจริงๆเลยไอเด็กพวกนี้นะคะอ้าวแล้วมีแฝดเลยเนี่ยอ๋อที่มาของคำว่าแฝดนรกนะคะ <laughs> อย่าทำพังขอร้องนะคะอ่ะเป็นยังไงบ้างเครื่องเล่นใหม่เนาะหนูสนุกไหมลูกโอ้กดใหญ่เลยมือนี่กำกดแน่นเลยเนาะอันนี้ได้รอบละสิบบาทคุณผู้ชมตัวนี้นะคะอ่ะลืมไปว่าเราซื้อตู้บอลมาอีกนี่ว่าคุณผู้ชมนะคะติดตั้งเลยละกันพร้อมเล่นพร้อมอะไรเนาะมาลุยๆค่ะ โอ้มึงมีแฝดกี่คนวะเนี่ยโอ้โหแฝดสี่แฝดห้าแฝดนรกของแท้คุณผู้ชมเอาล่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะพี่มีตังค์อยู่ สองพัน กว่านะคะเดี๋ยวเราจะมาซื้อตู้กันใหม่เลยนะคะอะไรดีล่ะอะตู้อันนี้เลยไหมพันสามหรอไม่เอาเราเอานี้ก่อนเลยกันนะคะ ห้าร้อยบาทมันคือตู้อะไรก็ไม่รู้พี่คิดว่าอาจจะเป็นตู้สนุกหรือเปล่านะคะแล้วก็อันนี้จัดอีกหนึ่งอันนะคะพันสามห้าสิบเนาะอ่าสวยครับผมอ่าเราเอาเครื่องใหม่มาติดตั้งกันเลยแล้วกันใครอยากเล่นอยากอร่อยก็มาเลยนะคะพร้อมบริการเนาะเอาตั้งตรงนี้ไหมคุณผู้ชมอ่าแล้วก็หมุนยังไงดีหมุนด้านไหนอ่ะด้านนี้แล้วกันนะคะเฮ้ยด้านนี้ดีกว่าคุณผู้ชมสวยกว่าอ่า อ่ะเปิดร้านเปิดร้านมาเล่นเลยค่ะมาเล่นเลยค่ะอันนี้สนุกก็ตรงกลางไหมคุณผู้ชมนะเต้นตรงนี้แหละเออไม่ใช่สนุกค่ะคุณผู้ชมมันคือเกมอะไรก็ไม่รู้ว่า กดแบบ กดสองคนหรือเปล่านะคะเตะบอล feel เตะบอลอะไรเงี้ยนะคะอ่ะมีคนมาเล่นแล้วคุณผู้ชมเล่นกันสองคนเลยปะเล่นคนเดียวอ่ะอ่ะเล่นกันได้สองคนนะคะเอาสู้กันไปสู้กันมาจีบกันไม่ได้นะคะผู้หญิงกับผู้ชายเล่นเกมด้วยกันเนี่ยคือแบบว่าสุ่มเสี่ยงเออนะคะอันนี้อะไรอ่ะอันนี้ทุบหรอทุบแล้วก็ตีขึ้นไปใช่ไหมอ่ะตู้พังมาซ่อมตู้กันหน่อยค่ะคุณผู้ชมกดกันมันมือนะคะไม่ถึงวันเลยตู้พังซะแล้วนะคะปึ๊บซ่อมไปอันนี้เหมือนได้สองเด้งไหมคุณผู้ชมนะคะรอบละสิบเจ็ดนะคะเออสองเด้งเลยเป็นไง เนี่ยเขาเล่นกันยังไงคุณผู้ชมไม่เห็นอะไรมันขึ้นเลยอ่ะพี่เขาเล่นยังไงอยู่เนี่ยตู้พังหรือเปล่าไม่พังนะดูพี่เขาเล่นเอาแย่งกันเล่นแล้วค่ะคุณผู้ชมต่อแถวเนาะไอ้ไอ้ผมขาวเนาะ เล่นยังไงอยู่วะเนี่ยเล่นทิปหรอหรืองาไม่รู้นะคะปล่อยเขาไปเถอะนะ เราอยากเล่นกับลูกค้าจังเลยลูกค้าขอเล่นด้วยได้ป่ะมาดิเออมาสิ อ่าอันนี้นะคะเราสามารถเปลี่ยนบ้านได้นะคะเปลี่ยนร้านเกมได้อันนี้สวยว่ะสิบล้านนะคะโอ้ร้านเกมคือดูแบบดูย้อนอะไรนะอนาคตอะเออร้านโอ้โหอันนี้มันดูเก่าๆไหมทำไมแพงจังร้อยล้าน ร้อยล้านโคตรแพงนะคะอันนี้ต้องเติมเนาะเป็นร้านเกมสีทองสำหรับคนหรูมีตังค์นะอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออนะคะก็ไว้ก่อนยังไม่มีตังค์นะคะอ่ะอันนี้นะคะเราก็สามารถตกแต่งได้นะคะมีเก้าอี้มีอะไรเนาะเออนะคะมีโต๊ะมีลูกโป่งมีลำโพงมีการแบบเปิดเพลง entertain คนด้วยนะคะมีไฟด้วยอ๋ออ่ะซื้อเครื่องอันนี้อีกสักอันแล้วกันนะคะเห็นคนชอบเล่นนะคะจะได้ไม่ต้องแย่งกันพันสามห้าสิบเนาะโอเคจัดไปค่ะมาเรามาต่อเติมกันนะคะนี่เลยเล่นด้วยกันนะคะอย่าทะเลาะกันอ่ะปึ๊บเล่นแบบใกล้ชิดกันนะคะ อ่ะเครื่องพังอีกแล้วค่ะซ่อมเนาะพังก็ซ่อมไม่มีปัญหาค่ะนี่ฉันพร้อมซ่อมอยู่แล้วนะคะเป็นเจ้าของร้านเกมแล้วก็สามารถซ่อมเครื่องได้คือมันเก่งเกินน่ะเก่งแบบนี้ไม่มีใครมาจีบหรือยังไงวะเออมันน่าน้อยใจเนาะความเก่งของฉันคงจะต้องเก็บไว้ใช้คนเดียวร้านเกมของเรามันดูโล่งนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาตกแต่งร้านของเรากันสักหน่อยนะคะคุณผู้ชมมีเงินอยู่ สองพันห้าร้อย นะคะแต่ก่อนนะเก็บตังค์ สองพันห้าร้อย ไปซื้อเกมดีกว่าก่อนไหมคุณผู้ชม ไม่เอาคุณผู้ชมไปไปตกแต่งร้านหน่อยนะคะเดี๋ยวเขาไปซื้อก็ได้นะคะเออซื้ออะไรดีล่ะซื้อโต๊ะนั่งไหมคุณผู้ชมให้ลูกค้านั่งนะคะจัดไปนะคะ หนึ่งพัน บาทนะ แล้วก็อะไรอีกล่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรไม่รู้นะคะ แล้วก็ต้นไม้สักสองต้นนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบเนาะจัดไปสองต้นนะคะแต่งแบบสวยๆนะคะ แล้วก็อันไหนดีคุณผู้ชมอันนี้อะไรอ่ะ เอาไหมคุณผู้ชมไปจัดไปคุณผู้ชม หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะ มาเรามาตกแต่งร้านกันดีกว่าคุณผู้ชมเพื่อความสวยความปังนะคะอย่างอื่นเลยเราต้องมีต้นไม้นะคะ ต้นไม้ต้นใหญ่อยู่นะคุณผู้ชมทำเป็นเล่นไป เราก็ดูว่าต้นเล็กๆนะคะ อันนี้อ่ะน่ะสวยนะคะบอกเลยนะคะร้านของฉันสวยสุดๆนี่ไม่มีใครเหมือนเนาะต่อไปโต๊ะนั่งนะคะ โต๊ะนั่งนึกว่าจะใหญ่นะคะแต่เล็ก นะคะเอาตั้งตรงนี้แหละนะคะ สำหรับคนที่มานั่ง อยากมานั่งพักผ่อนหย่อนใจนะคะทะเลาะกับลูกกับเมียทะเลาะกับใครก็แล้วแต่มานั่งได้นะคะเออนี่ไอคนนี้นี่ประเดิมเลยค่ะนะคะน่าจะมีการขายเครื่องดื่มด้วยเนาะ อันนี้จะเป็น ตู้ไข่ นะคะตั้งตรงนี้แหละนะเจิบนี่ แล้วสามารถมาเล่นกันได้นะคะแต่ไม่รู้มีตังค์หรือเปล่าเอามาซ่อมตู้ก่อนตู้พังนะคะ เล่นกันมือมันมันมือโกน เล่นจนพังอะแถวนี้พังไหมแถวนี้พังไหมไม่พังนะคะอยากรู้มีคนจะมาเล่นตรงนี้ไหมอะไม่รู้เหมือนกันมีคนมานั่งละเราอยากรู้ว่าการนั่งนี่เราได้ตังค์ไหมหรือว่ามันก็เป็นแค่การตกแต่งเท่านั้นนะคะ เออได้เป็นแค่การตกแต่งว่ะไม่มีคนไม่มีไม่ได้ตังค์เนาะ ก็บริการทุกระดับประทับใจนะคะทำให้ลูกค้าประทับใจ มีเครื่องประดับเครื่องนู่นนี่นั่นนะคะก็เลิศเลยเอาซื้อเครื่องเกมเพิ่มให้คุณผู้ชมนะคะอันนี้เลยนะคะ ห้าร้อยบาทจัดไปคุณผู้ชมนะคะเราต้องมีเนาะ แล้วก็ตู้เกมอีกค่ะคุณผู้ชมไปเราจะเพิ่งไปซื้ออะไรที่มันแพงๆมากเกินนะคะ อ่าเอามาตั้งกันเลยนะคะนี่อ่ะเดี๋ยวก่อนนะกลับก่อน นะคะมาตู้เกมใหม่แล้วลงเกมใหม่ให้ช่ำๆสามารถเล่นกันได้เลยนะคะมาลุยเลยค่ะ อ่ะก็ตั้งคู่กันไปเลยนี่เล่นด้วยกันนะคะจะได้ไม่เหงาเนาะเออสนุกสนานตามเฮฮาปาร์ตี้อ่ะมีเงินอยู่สามร้อยหกสิบนะคะซื้ออะไรดีคุณผู้ชมเครื่องสีแดงอีกสักอันหนึ่งแล้วกันคุณผู้ชมนะคะจัดไปอ่ะตู้นี้อีกหนึ่งอันแม่ตู้คีบลูกบอลนะคะคนชอบเล่นเหมือนกันนะโอเคซื้อไปเงินพอดีพอนะคะ คนชอบเล่นอยู่เหมือนกันนะคะบอกก่อน มาตู้แดงนะคะเราต้องมีให้เยอะๆเลยนะคะคนชอบเล่นมากไอ้ตู้สีแดงเนี่ย ตู้สีน้ำเงินจัดไปคุณพี่นะคะ อันนี้เขาอ๋อต้องให้ห่างกันหน่อยนะคะนี่เรียบร้อยนะคะเต็มพอดีนะคะตรงนี้เต็มพอดีเติมเต็มพอดีเลยอะดูดิตอนนี้ร้านของพี่นะคือแบบน่าเข้าสุดๆอะตอนเนี้ยนะคะเออน่าเข้าน่าเล่นนะคะเอาล่ะคุณผู้ชมวันนี้ก็ต้องขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะเปิดร้านเกมมาตั้งแต่เช้าแล้วนะคะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และใครอยากเล่นเกมแบบนี้ก็ชื่อแมปอยู่หน้าช่องเลยนะคะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะเจอกันใหม่ part หน้านะจ๊ะบ๊ายบาย